ไหวยังไงยอมเลยอะ เออมันมีคลื่นด้วยงามเลยนิชาภา ลูกน้องถอดใจไปละ เออเรียบร้อย เออลมมาจัดแรงขึ้นแรงขึ้นน้ำดูดไม่ไหว สละเรือกันละ รอเวลาจมอย่างเดียว นิชาภาแปดแปดเรียบร้อย
เดี๋ยวเรียงสองสองสองแถวสองแถว เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มา ไอ้อยู่ไหนไหน
ศูนย์ช่วยเหลือก็มาลูกน้องลงเรือหมดเลยครับ เขา ออกคำสั่งแล้วแล้วว่าให้ลูกน้องลงเรือผมก็เลยให้ลูกน้องไปก่อนแล้วก็ ครับก็ช่วงดึกประมาณสักสิบโมงนะคลื่นมันใหญ่
อืม
เรือมันโดนตบแล้วคลื่นน้ำมันเข้าเรือมันปั๊มไม่ทัน
อืม อืม
พอดีแล้วน้ำมันอ่ะพอปั๊มไม่ทันสายพานมันไม่ทำงานแล้วมันก็เลยไป บวกกันกระเด็นไปโดนเครื่องไฟเลยเครื่องไฟเลยช็อตทำงานไม่ได้อีก
อืม
มันก็เลยเอาไม่ทันแต่ผมให้ ผมโทรให้กรมป่าไม้ไปช่วยนะแต่เอาเครื่องไปแต่ว่า
อืม
บวกจบเหมาะก็เครื่องเขาสตาร์ทไม่ติดครับ
อืม แล้วมันจมอยู่บริเวณไหนฮะ
จมบริเวณหลังกลัง เล็ดลองก็ประมาณ ประมาณประมาณสี่แปดสิบเจ็ดครับ
อืม แล้วลูกน้องเรือกี่คนฮะ
ลูกน้องสิบสองในท้ายหนึ่งคนแล้วก็ไต่หนึ่งคนเป็นสิบสี่ครับ
สิบสี่คนแล้วตอนนี้ปลอดภัยทั้งหมดหรือเปล่าครับ
ปลอดภัยครับมีเรือกรมป่าไม้ก็ช่วยรับขึ้นเรือใหญ่อีกทีครับ
ไม่มีใครเป็นอะไรเลยฮะ
ไม่มีใครเป็นไรครับ
อื แล้วออกไปนานยังนะ
ออกไปประมาณห้าวันครับ
ห้าวันนะแล้วกี่วันเข้าท่าทีครับ
ประมาณสิบวัน
สิบวันเข้าท่าทีนะเป็นเรืออะไรฮะ
ครับ เป็นเรือปากระตักฮะ
ปลากระตักไดเฉนะฮะ
ครับไดเฉปากระตัก
โอ้เรือเรือเรือจอดอยู่ประจำที่ไหนฮะ
เรือเป็นเรือระยองฮะ
เรือยองแล้วมาเข้าอยู่ที่ไหนฮะ
เข้าอยู่แหลมงอบ
แหลมงอบนะฮะ
ครับแหลมงอบบ่อยครับ
อืม อ่าแต่
เข้าระยองบ้างแหลมงอบบ้าง